เจริญธรรมสำนึกดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กลุ่มกองทัพธรรมเราก็ มาร่วมรวมพลังนะกับพี่น้องนะที่มาช่วยกัน นะ ปราบพลังที่ไม่ดีนะปราบพลังเลวร้ายในสังคมนะสร้างสรรค์พลังที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม นะ วันนี้นะก็เป็นวันนะ ครบรอบหกสิบปีนะของ นะพี่ทนายนกเขานะของพวกเรานะ ที่ท่านก็ได้ นะบำเพ็ญนะคุณงามความดีต่อสู้กับความเลวร้ายในสังคมประเทศชาตินะเพื่อให้ประเทศชาติเรานั้นได้นะอยู่เย็นเป็นสุขนะเรื่อยมานะก็เป็นที่ นะรับรู้กันในหมู่คนดี ว่านะพี่ทนายนกเขานั้นมีความมุ่งมั่นมีความนะกล้าหาญมีความเสียสละแล้วก็มีปัญญานะที่จะนะปราบ พลังชั่วของคนชั่วในสังคมไทยของเราแล้วก็ช่วยส่งเสริมพลังดีของคนดีนะเพื่อประโยชน์สุขของสังคมประเทศชาตินะเนื่องในวันครบรอบนะหกสิบปีของพี่ทนายนกเขาก็นะทางกองทัพธรรมเรานะก็ขอเป็นกำลังใจนะให้พี่นกเขานั้นได้มีกำลังใจนะกำลังปัญญา กำลังบารมีร่วมนะในการนะทำสิ่งที่ดีเพื่อประโยชน์สุขของสังคมประเทศชาติสืบไปและนะสิ่งดีนั้นสุดท้ายก็จะย้อนกลับมาเป็นพลังวิบากดีนะที่สร้างประโยชน์สุขให้กับพี่นกเขานะ สืบเนื่องต่อไปนะตามที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นะในมนาปทายีสูตรว่านะผู้ให้ของดีย่อมได้ของดีนะที่ทนายนกเขาได้ให้ของดีของที่เป็นประโยชน์กับสังคมประเทศชาตินะเพราะฉะนั้นสิ่งดีงามเหล่านั้นก็จะกลับมาตอบแทนให้พี่ทนายนกเขาเราได้รับประโยชน์สุขเช่นเดียวกันนะซึ่งพระพุทธเจ้าก็ยืนยันว่าจะให้ผลในภพชาติที่ทำนั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่งนะในสังคมไทยของเราเนี่ยผมว่า ตอนนี้เรากำลังพูดถึงประชาธิปไตยกันนะว่าเอ๊ะประชาธิปไตยคืออะไรจริงๆความหมายของประชาธิปไตยที่แท้จริงก็คือนะพลังนะ พลังของประชาชนพลังอำนาจของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ก็จะตรงกับที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ พระพุทธเจ้าพ่อครูพ่อหลวงก็ยืนยันว่า พลังที่จะเป็นประโยชน์ต่อ ประชาชนโดยรวมและ สุดท้ายมาเป็นประโยชน์กับตัวเองนั้นคือพลังความดีเท่านั้น ไม่มีพลังอื่นที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงนอกจากพลังความดีเท่านั้นเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการได้ผู้มาบริหารบ้านเมืองนะด้วยวิธีใดก็ตามจะวิธีแต่งตั้งเลือกตั้งนะจะปฏิวัติจะแบบไหนแบบไหนก็แล้วแต่นะที่ความเหมาะสมของประเทศนั้นๆแต่ นะหัวใจสำคัญนั้นนะก็ต้องได้คนดี เมื่อใดก็ตามนะที่พลังความดีนะรวมพลังกันได้มากเท่าใดเท่าใดนะประเทศนั้นก็เป็นประชาธิปไตยมากเท่านั้นเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มาบริหารประเทศ การดูความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงนั้น จริงๆแล้วในประเทศใดก็แล้วแต่ นะเท่าที่ผมศึกษาตามพระพุทธเจ้าพ่อหลวงพ่อครูผู้รู้ต่างๆนะแล้วก็มีภูมิรู้ตามท่านไปนั้น ผมพบว่าในส่วนตัวผมนะ ในส่วนตัวของผมคือประชาธิปไตยที่แท้จริงคือในประเทศนั้นมีคนดีอยู่เท่าไหร่ก็เป็นประชาธิปไตยอยู่เท่านั้น แต่ในประเทศนั้นประเทศใดก็ตามมีคนชั่วอยู่เท่าไหร่ก็เป็นชั่วช้าธิปไตยชิบหายธิปไตยเท่านั้นเท่านั้น มันคือสัจธรรมมันอยู่พฤติกรรมของคนจริงๆมันไม่ใช่ระบอบอะไรทั้งสิ้นมันอยู่ที่พฤติกรรมของคน ว่าคนคนนั้นในประเทศนั้นน่ะเป็นคนดีหรือคนไม่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะพระพุทธเจ้าพ่อครูพ่อหลวงพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆยืนยันว่าถ้าคนดีนะสารพลังกันได้มากเท่าใดเท่าใดก็เป็นประโยชน์สุขต่อส่วนรวมมากเท่านั้นเท่านั้นประโยชน์สุขเกิดขึ้นกับส่วนรวมกับสังคมประเทศชาติมากเท่าใดเท่าใดประเทศนั้นก็มีประชาธิปไตยมากเท่านั้นเท่านั้นเพราะประชาธิปไตยนั้นเป็นพลังอำนาจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน เพราะฉะนั้นต่อให้ใครจะพูดตอแหลอย่างไรแค่ไหนว่าต้องเลือกตั้งต้องปฏิวัติต้องแต่งตั้งต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้แต่ถ้ามันไม่ได้คนดีมาบริหารชาติบ้านเมืองก็ไม่มีทางที่ชาติบ้านเมืองนั้นจะได้ประชาธิปไตยที่แท้จริงนะแต่เมื่อใดก็ตามที่นะได้คนดีมาบริหารชาติบ้านเมืองนั่นแหละนะเมื่อนั้นแหละเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงและ ทำอย่างไรจึงจะได้นะคนดีมาบริหารชาติบ้านเมืองก็คือคนดีในประเทศนั้นเนี่ยหลอมรวมพลังกัน คนดีที่มีความรู้ความสามารถหลากหลายคนละด้านคนละด้านนั้นหลอมรวมพลังกันได้มากเท่าใดเท่าใดนะก็จะ มีคนดีมาบริหารประเทศมากเท่านั้นเท่านั้นและ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีที่มาบริหารประเทศแล้วมีบทบาทอย่างเดียวทั้งหมด แต่คนดีที่หลอมรวมพลังกันอย่างเหนียวแน่นนั่นแหละที่จะรวมพลังกันตรวจสอบรวมพลังกันปราบพลังชั่วของคนชั่วส่งเสริมพลังดีของคนดีต้องทำงานควบคู่กันไปเพราะในสังคมไม่ใช่มีแต่กลุ่มที่บริหารเท่านั้นนะไม่ใช่มีแต่กลุ่มที่บริหารสังคมประเทศชาติเท่านั้นแต่ยังมีกลุ่มต่างๆที่อยู่ในสังคมประเทศชาตินั้นมีบทบาทอยู่ในสังคมถ้าท่านเหล่านั้น ทุกภาคส่วนสานพลังกันที่เป็นคนดีนะสานพลังกันได้มากเท่าใดเท่าใดก็ปราบพลังชั่วในสังคมได้มากเท่านั้นเท่านั้นและสร้างสรรค์พลังดีพลังที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนได้มากเท่านั้นเท่านั้นเพราะฉะนั้น ผมในส่วนตัวของผมแล้วผมเชื่อมั่นว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงนั้นคือพลังความดีของคนในประเทศชาตินั้นถ้าเราสามารถสร้างคนดีส่งเสริมคนดีสานพลังกับคนดีได้มากเท่าใดเท่าใดประชาธิปไตยก็เกิดได้มากเท่านั้นเท่านั้นเหมือนกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยนะมีคนชั่วมามีบทบาทในสังคมประเทศชาติของเรา แต่ทำไงอ่ะแล้วตกลงในคนที่ไปปราบพลังชั่วน่ะ มันเป็นพลังชั่วหรือเปล่า พลังชั่วไม่สามารถปราบพลังชั่วได้แต่ทุกยุคทุกสมัยมีแต่พลังความดีเท่านั้นที่ปราบพลังชั่วได้แม้ในรอบนี้ในครั้งนี้ก็พลังความดีทุกภาคส่วนนะล้อมรวมพลังกันนะทั้งท่านที่ไปรวมกันได้ที่ชมัยมรุเชษฐ์ทั้งท่านที่ไม่ได้สะดวกไปรวมกันแต่ท่านก็ทำความดีตามบทบาทของท่านสานพลังกันจึงเกิดการปราบพลังชั่วของคนชั่วได้ไปเป็นลำดับนะคนชั่วก็พ่ายแพ้ไปเป็นลำดับคนดีก็ชนะไปเป็นลำดับเพราะฉะนั้น ประชาธิปไตยที่แท้จริงคือพลังของคนดีนะส่วนชั่วช้าธิปไตยที่แท้จริงก็คือพลังของคนชั่วเท่านั้นอื่นจากนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าจับประเด็นแม่นๆนะจับประเด็นแม่นๆว่าถ้าเราจะสร้างประชาธิปไตยสร้างประโยชน์สุขให้กับสังคมประเทศชาตินั้นเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากคนดีสานพลังกันสร้างคนดีส่งเสริมคนดีให้มีบทบาทในสังคมทุกภาคส่วนนะประโยชน์สุขจึงจะเกิดกับสังคมประเทศชาติอย่างแท้จริง และท้ายนี้ก็นะ เท่าที่ผมได้ศึกษาเนี่ยนะพระพุทธเจ้ายืนยันว่านะประโยชน์สุขจะเกิดกับภาษากับสังคมประเทศชาติอย่างดีเยี่ยมสูงสุดนั้นต้องมีทั้งพลังปราบพลังสร้างนะพลังปราบก็คือคนดีนี่แหละมาปราบสิ่งเลวร้ายในสังคมสานพลังกันปราบสิ่งเลวร้ายในสังคมส่วนพลังสร้างก็คือสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสร้างอาหารและสุขภาพที่ดีเป็นแก่นเป็นแกนในนครสูตรเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าต้องช่วยกันสร้างอาหารและสุขภาพที่ดีเป็นแก่นเป็นแกนเป็นหลักไว้ก่อนแล้วก็สร้างอย่างอื่นๆที่เป็นประโยชน์เติมเต็มขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปนะครับ สองพลังนี้สานพลังกันได้มากเท่าใดเท่าใดประโยชน์สุขก็จะเกิดกับสังคมได้มากเท่านั้นเท่านั้นท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจนะให้กับคนดีทุกๆท่านนะครับให้พี่ทนายนกเขาและคนดีทุกๆท่านได้นะมีสุขภาพพลานามัยที่ดีนะครับแล้วมีเหตุปัจจัยได้พบหมู่มิตรดีสานพลังกันนะเพื่อประโยชน์สุขของสังคมประเทศชาติและทุกๆชีวิตสืบไปครับขอบคุณครับ